สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจโคกหนองนาทุกๆคนนะคะ วันนี้ผู้พามาชม บรรยากาศของแปลงขุดร่องสวนพื้นที่ แปด ไร่นะคะ ตอนนี้เจ้าของแปลงก็ได้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์อยู่ที่สองแผงนะคะ ก็จะมีน้ำไหลแบบนี้ตลอด ทั้งวันเลยนะคะ ร่องสวนก็จะมีน้ำเติมเต็มตลอดนะคะ นี่ แต่ถ้าพี่ๆที่บอกว่า พี่บางคนที่บอกว่าขุดสวยแต่ตอนฝนตกมันก็พัง อ่าตัวนี้ก็คือในการที่ฝนจะตกหรือว่าชะล้างนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะ โอกาสที่ดินมันจะเป็นร่องแบบนี้นะคะ มันก็มีอยู่แล้วนะคะพี่ๆ
ในการป้องกันไม่ให้เป็นร่องแบบนี้ช่วงเวลาฝนตกนะคะ ก็คือขุดเสร็จพี่ๆต้องเติมน้ำให้เต็มบ่ออันดับแรกเลยนะคะ แล้วก็จะไม่มีร่องแบบนี้นะคะพี่ๆ แล้วก็จะมีการห่มฟาง ห่มฟางแล้วก็ปลูกเป็นหญ้ากันเวลาที่ฝนมากระทบกับหน้าดินนะคะ มันก็ช่วยช่วยลดการพังทลายได้นะคะ มีการห่มฟางเติมน้ำให้เต็มบ่อ การปูหญ้าแผ่นนะคะ ก็จะมีหญ้ามาเลกับหญ้านวลน้อย บางลูกค้าก็จะใช้หญ้าลูซี่หวานให้มันขึ้นตามขอบชานพักนะคะ หรือไม่ก็เป็นข้าวนะคะ ต้นข้าว แต่วิธีการเติมน้ำให้เต็มบ่อเนี่ยจะช่วยลดการพังทลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ตัวนี้ถ้าน้ำเต็มบ่อนะคะ พี่ๆมันก็จะเรียบสวยเหมือนเดิม มันจะไม่พังนะคะ ทรง ของร่องสวนก็จะยังอยู่สวยเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าพี่ๆ ไม่อยากให้มันเป็นร่องแบบนี้นะคะ พี่ๆก็เอาฟางมาห่มได้นะคะ เวลาที่ ฝนมันตกกระทบกับดินนะคะ มันจะไม่ได้กระทบกับตัวหน้าดินโดยตรงนะคะ มันจะมีเหมือนเป็นหลังคา กันกัน กันฝนนะคะ ที่จะมากระทบลงดินโดยตรงนะคะ มันก็จะลดโอกาสที่จะเป็นร่องแบบนี้ได้นะคะ การห่มฟางก็มีข้อดี เยอะเลยนะคะ เป็นเป็นปุ๋ยให้ดินได้ด้วย ช่วยห่มความชุ่มชื้นได้ด้วย แล้วก็เป็นหลังคาให้เวลาฝนตกให้กับสำหรับดินได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็น้ำก็จะไหลแบบนี้ตลอดทั้งทั้งวันเลยนะคะ ถ้ามีแสงแดด แผงตัวนี้ก็เจ้าของแปลงจะติดอยู่ที่สี่แผงนะคะ ตัวโซลาร์เซลล์มันเป็นสี่แผงแบบนี้นะคะ ตัวนี้ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะ ก็จะมีสระเก็บน้ำด้วยนะคะ แปลงตัวนี้จะมีสระเก็บน้ำหนึ่งลูก แล้วก็ร่องสวน แล้วก็คลองรอบพื้นที่นะคะ แล้วก็ถนนรอบพื้นที่ค่ะ นี่เวลาแดดออกมาแบบนี้นะคะ พี่ๆ น้ำมันก็จะไหล ตลอดเลยค่ะ ก็จะเติมให้เต็ม ทั่วทั้งแปลงแบบนี้เลยนะคะ สวยงามน่าเล่นมากเลยค่ะ ตอนนี้ปูพามารับชมนะคะ เพราะว่าเราได้ขุดอยู่ใกล้กับพื้นที่นะคะ ก็เลยได้มา พามาอัปเดตหน้างานตลอดนะคะพี่ๆ ตัวนี้ก็เป็นร่องสวนปลูกมะพร้าวนะคะ วันนี้ปูพามารับชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ